นี่คือถนนสุวรรณประสาท ทางซ้ายมือนี่ ถนนเส้นนี้ไปทางทิศนี้จะไปถนนพหลโยธิน ทางที่จะไปลพบุรีได้ ตรงนี้จะไปถนนสายคู่ แล้วตรงนี้ คือวงเวียน วงเวียนที่มี สถานีดับเพลิงด้วย แล้วก็ เป็นจุดที่ มีร้านค้า ของขายเยอะ เช่น บิ๊กซี ซี เจ เซเว่น โลตัส เนี่ยจะรวมอยู่ตรงจุดนี้หมด จากนี่ถึงวงเวียนก็ห่างประมาณหนึ่งร้อยเมตร และทิศเที่ยงนี้ทิศนี้ก็คือทางเข้าบ้าน ไปตรงนี้ ไปตามทางนี้ก็จะไปหลังตลาดพุทธบูชา แล้วก็กลุ่มประกันทดน้ำ ก็คนรู้จักกันดีกลุ่มประกันทดน้ำ ซอยนี้จะเป็นซอยเขาเรียกอะไรล่ะ น่าจะเป็นซอยเกี่ยวกับความงามนะ เริ่มต้นที่ร้าน ร้านตัดผ้า ร้านเย็บผ้าพี่แขก อันนี้เป็นร้านพี่แขกร้านแรก แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ก็จะมาถึงร้านพี่วันเย็บผ้าเหมือนกัน ตอนนี้ปิดหมดแล้ว เพราะตอนนี้มาสี่ทุ่มกว่าแล้ว และอันนี้ก็บ้านตัวเอง <laughs> นี่บ้านตัวเอง แล้วถัดมานี่ร้านนี้ก็ปิดแล้วเป็นร้านทำเล็บ ร้านทำเล็บเจล พิชชี่เนล โดยน้องรุ้ง แล้วก็เดินผ่านร้านนี้ไป ตรงนี้ไม่มีร้าน ก็จะมาถึงร้าน เสริมสวย อันนี้จะเป็นร้านของ น้องน้ำ ร้านไอน้ำบิวตี้แอนด์สปา แล้วข้างหน้าที่เห็นนี่ ก็เป็นร้าน อะไรนะ สามฤดู สามฤดูให้เช่าชุดวิวา แล้วเลยไปทางนู้นก็ ไป นู่นแล้วกลุ่มพกัน แล้วก็หลังตลาดพุทธบูชา อ่า แล้วนี่ก็คือซอยเข้าบ้าน นี่คือ ร้านให้เช่าชุดวิวา แล้วก็เดินเข้าบ้านเรา ก็ พอมีไฟแสงสว่างนะ ไม่มืดไม่เปลี่ยวเท่าไหร่ มันเป็นซอยแคบๆ รถใหญ่เข้าได้ แต่ว่าเลี้ยวเข้าบ้านไม่ได้ เลี้ยวเข้าประตูนี้ไม่ได้ เข้ามาก็จะเจอกับโต๊ะ <laughs> โต๊ะนั่งเล่น ห้องก็มีแค่สามห้อง ตอนนี้มีอยู่หนึ่งห้องแล้วตรงกลาง ยังว่างอยู่ห้องริมอีกสองห้อง เดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องริมนี้ เฮ้ย มืด เปิดไฟกันหน่อย อ่า นี่คือสภาพห้อง ก็ไม่แคบไม่กว้างเท่าไหร่ จะสังเกตได้ว่าปลั๊กไฟเรามีให้ทุกเสาเลยนะ อันนี้ก็เป็นห้องโซนห้องครัว มีซิงค์ล้างจานให้ เปิดไฟดีกว่า เปิดไฟสว่างสว่าง อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีปกติ ชักโครกอ่างล้างหน้า ฝักบัว หน้าต่างก็มีหน้าหลังมุ้งลวด นี่คือสภาพห้องทั้งหมด แล้วก็ทางเดินเข้าบ้าน